เราไม่ ได้ทุกข์ใจนะ เพราะมันเป็นนิสัยเราแหละ นานแล้วเนาะจันเนาะหลวงตาไม่ได้ลงมาทีสี่เนาะ เมื่อก่อน ไลฟ์สดครั้งแรก ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง เฉพาะวันเสาร์สมัยก่อน นะ เสาร์ละครั้ง ต่อมา ก็ยกเวลาทุ่มหนึ่งนะให้คนน้นคนนี้ครูบาทุยครูบานะ ครูบาชายไม่ใช่เช่น ตัวเองก็มาสองทุ่ม ไม่ใช่สองทุ่มสิ มาตีสี่ ก็เลยมาเอาตีสี่เพราะว่าตีสี่นี่ไม่มีคนดู เขากำลังนอนหลับดีเนาะ แต่เราก็มานั่งคุยกัน มานั่งคุยธรรมะสัพเพเฮระกันตีสี่เนาะ พอตีสี่ขึ้นมา ก็เลย ให้ เวลาครูบาทุยครูบาชัยครูบา หลายคน หลวงตาก็เลยมาเอาสองทุ่ม มาไลฟ์สดสองทุ่มเมื่อก่อนเอาของตัวเองไลฟ์สดเฟซตัวเองไลฟ์สองทุ่ม นี่คนก็ติดตามมา เราก็ทำไมเราถึงทำอย่างนี้ เพราะวันวันเราไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้สนทนากัน กับพระเจ้าพระสงฆ์ เนาะ แต่ทุกวันนี้ ธรรมะต่างๆที่เล่ามา หลายปีมานี้ถือว่าเยอะแล้ว อยากฟังก็ไปย้อนฟังได้ เก่าๆนะอาจจะเข้มข้นดูเดือด เนาะ แต่พูดถึงหลักการของสภาวะอะไรต่างๆเล่าไว้ละเอียดหมด นะ ทำไมทุกยุคนี้ หลายปีมานี้หลวงตาจึงไม่ค่อยได้มาคุยธรรมะเรื่องปฏิบัติเท่าไหร่ เวลาหลวงตาค่อนข้างจะ เต็มขึ้นมา เต็มขึ้นมาก็คือญาติโยม หมู่คณะก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็ต้องหาวิธีที่จะทำโน่นทำนี่ขึ้นมา ปัจจัยที่อยู่อาศัย ก็เลยปล่อยให้พี่สอนน้อง เพราะเราเป็นครอบครัวใหญ่ พี่สอนน้องก็คือ พวกกุ้นก่อนมาครูบาดลครูบาชัยครูบาทุยนะ ซึ่งพวกนี้ก็ถือว่า ฝึก หลวงตาก็เชื่อมือแล้ว ให้ช่วยสอนกันดูแลกัน ยุคต่อไปก็คือพวกเรานี่แหละทุกๆคนนี่แหละ จะช่วยประคับประคองผู้บวชใหม่เรียกว่าน้องใหม่ เป็นพี่เลี้ยงเป็นอะไรเกื้อหนุนกัน เรียกว่ากัลยาณมิตร นะ มันเป็นธรรมดา สำนักไหนก็ตามที่ไหนก็ตามเนาะ ถ้าผู้ใฝ่ธรรมจริงๆเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดากัลยาณมิตรแปลว่าเกื้อหนุน เกื้อหนุน ช่วยเหลือกันเกื้อหนุนกันในธรรมะ ให้กำลังใจกันให้เป็นใช้อุบายให้เป็น เนาะ ผู้บวชใหม่ก็ดูแลสอน แนะนำนะ เรียกว่าน้องนะอาวุโสพันเต เนาะ สำหรับหลวงตาก็จะเป็น คล้ายๆกับพ่อแม่ รู้ไหม พ่อแม่หน้าที่ของพ่อแม่คืออะไรอ่ะ ลูกมันกำลังโรงเรียนอยู่กำลังกินเนี่ยเนาะ คืออะไรล่ะ ก็หาปูหาปลา หาผัก <laughs> จริงไหม เพื่อจะมา เลี้ยงครอบครัว อ่ะ ตื่นเช้ามา ลูกมันจะไปโรงเรียนอย่างนี้ มันไม่รู้นะเรามีเงินหรือไม่มีเงินแต่ต้องมีให้มัน นั่นคือหน้าที่ของพ่อแม่ จริงไหม นั่นแหละคือหน้าที่ของหลวงตา มันก็เลยต้องทำหน้าที่แยกออกมา เห็นไหม เพราะนั้น เราไม่ได้ลดในการปฏิบัติเราก็ยิ่งเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม เนาะคือเรียนให้หนักกว่าเดิมลูกก็ ให้มันจบ อย่างน้อยก็ให้จบปริญญาตรี ส่วนถ้าจบปริญญาตรีปริญญาโทมันก็จะไปของมันเองนะถึงปริญญาเอก นะ พยายามเนี่ยส่วนพี่ก็ ประคองน้องไปพาน้องไปเรียนหนังสือ แนะนำ ตักเตือนน้องให้ไปทางที่ดีนี่คือ เรียกว่า ครอบครัวแห่งธรรมนะ อุปมาให้เห็นง่ายๆ นะ ส่วนหลวงตาก็ต้องดูแล เรื่องกิน เจ็บไข้ได้ป่วย ในครอบครัว เห็นไหม เครื่องนุ่มห่มที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เรียกว่าปัจจัยสี่ หลวงตาก็นานๆถึงได้ลงมาตีสี่อย่างเงี้ย ได้มานั่งคุยกัน นะ ที่จริงเราก็ตื่นแต่เช้าอยู่นะ บางทีก็ตื่นตีหนึ่ง 6 ทุ่มกว่า อ่ะ ทำไมถึงนอนแต่หัวค่ำมันเหนื่อย เมื่อคืนนี้ขนาดมืดแล้ว6 โมงกว่าก็ยังมีโยมมาขอพบอยู่ เราบอกว่าเราพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยกันคือมันก็หมดคือนั่งรับแขกเนี่ยมันไม่ใช่รับแขกเดียวมันพูดอ่ะมันหมดกำลัง การพูดเนี่ยมันใช้กำลังเยอะ ทีนี้พูดกับโยมเราพูดเรื่องอะไรล่ะพูดเรื่องธรรมะเรื่องภาวนาหรือมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่หมด คือโยมเขาก็ประมาณ อนุบาล เด็กอนุบาลหรือประถมอย่างเงี้ย เราจะไปพูดถึงปริญญาเอกก็ไม่ได้ เราก็เลยต้องพูดเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทั่วๆไป อันนี้คือ คุยกับโยมมันก็เลยมีแต่เรื่องปัญหาเรื่องทุกข์มาถามเรื่องสารพัดสารเพ เต็มไปด้วยเรื่องหนี้สินมั่งบางคนก็พูดถึงเรื่องคนมาถามเรื่องภาวนาก็มีแต่เป็นส่วนน้อย น้อยนิด ที่อยากภาวนาอยากพ้นทุกข์ไม่มี ถ้าบอกบวชเนี่ยมันถอยเลยแหละฮะ มันก็จะมีจะถามปัญหาทำยังไงถึงจะร่ำจะรวย ฮะ เอามึงอยากรวยก็ทานสิมันก็ไม่เอากับเรานะ <laughs> นี่กันพระพุทธเจ้าบอก คนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจนแต่บัณฑิตชนกลัวจนถึงให้ทาน ถ้าเราบอกมันทานเนี่ยไม่เอาก็ถอยละ หลวงตาช่วยแผ่บารมีให้ ข้าน้อยรวยได้ไหมว่างั้นกูก็ยังจนอยู่ ฮะ นี่บางคนเนี่ยเอาโฉนดที่ดินมาให้เหยียบจะขายได้ โฉนดกูกำลังขายอยู่2 ปีกว่ายังไม่มีใครซื้อเลย นี่คือความเชื่อ ของคนมันก็เลยต้องพูดแต่เรื่อง เขาอะมีแต่ปัญหา นี่คือคนทั่วไปที่มาวัด ส่วนเรื่องจะมาถามข้ออรรถข้อธรรมเนี่ยมีน้อยมาก นะ มา มาแต่ละถิ่นแต่ละที่สารพัดสารเพ ส่วนมากจะมาขอตังค์ มาให้ช่วยเหลือ มันก็แปลก ถ้าอยากรวยก็มาทำบุญมาทานสิ อันนี้มาขอตังค์ก็มีแต่จะจนลงเรื่อยจมลงเรื่อยเลย นะ มา นี่คือสภาวะที่รับอยู่ทุกวันนี้ นะ จึงต้องหลบนะทุกวันนี้หลบโยมเนี่ย จริงนะไม่ใช่พูดเล่น บางทีก็ต้องหลบหาที่หลบและหลบภัย เนาะนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อน สมัยก่อนนี้หลวงตาพูดเกริ่นตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆเนี่ยมาตีสองตอนตีสองกว่าๆที่นั่งคุยกับพวกเรา ช่วงออกปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย นะ เข้มข้นมากเรื่องการปฏิบัติเพราะเราอยู่คนเดียว อยู่กับหมู่คณะสองสามรูปเนี่ย ก็เหมือนกับไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคือแยกกันไปอยู่ไกลมาก อะ ถ้ามาหากันก็จะมาตีหนึ่งตีสองหกทุ่ม มาถาม สองสามคำก็กลับไปทำความเพียร อยู่อย่างนั้นนะ ไม่ได้มานั่งคุยกันมากนะเมื่อก่อน คือต่างคนต่างทำความเพียรเร่งความเพียร มุ่งมั่นความขยันหมั่นเพียรนี่แหละ เพื่อจะนำตัวเองพ้นออกจากทุกข์พ้นออกจากวัฏสงสาร ไม่รู้ ใครจะเป็นยังไงหลวงตาไม่รู้แต่สำหรับหลวงตาเนี่ย ตั้งแต่วันเดินออกจากโบสถ์มาเนี่ยความเพียรไม่ได้ลดละเลย อะ คือมีความมีเจตนามุ่งมั่น ที่จะทำลายกิเลสตัณหาตัวเอง ให้หมดสิ้นไป ถึงไม่หมดก็จะสู้ไปจนสิ้นอย่างเงี้ย จนหมดลมหายใจ ถวายชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยตอนนั้นนะ ซัดกันเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะ เพราะฉะนั้น ตลอดเวลา10 กว่าปีมาเนี่ย นะ ไม่เคยนะไม่เคย จน อยู่ปัจจุบันนี้แบบนี้อยู่ได้สบายนะ เพราะคนเห็นโทษเห็นภัยของการเกิด เห็นโทษเห็นภัยของทุกข์ทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความลำบากยากจนนะ ทุกข์ทางจิตวิญญาณนะอิสระก็อิสระทางจิตวิญญาณนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เอาร่างกายเป็นพระพุทธเจ้านะแต่มันก็มีทางสมมุติ แต่ทางวิมุตติเนี่ยจิตนะความละเอียดที่เป็นนามธรรมเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดนี่สำคัญมากถ้าคนไม่มีสติมีปัญญาไม่มีกำลังของศีลสมาธิปัญญา จะไม่ได้เห็นเงามันเลย คิดเอา คาดคะเนเอามันก็เป็นสัญญา ไม่ใช่การรู้แจ้งการรู้แจ้งเนี่ยรู้แบบไม่สงสัยนั่นแหละคือการรู้แจ้ง เห็นตามความเป็นจริงแบบไม่สงสัยถ้าสงสัยอยู่ไม่ใช่รู้แจ้ง ทำไมคนถึงหลงนิมิตเห็นนิมิต ถึงเรียกว่ามิจฉาสมาธิจะไปตั้งชื่อมันเฉยๆนั้นหลงนิมิตไม่ใช่มิจฉาสมาธิมันเป็นสมาธิแต่ไปหลงนิมิตนะ คือสติตามรู้ไม่ทันไปยึดเอานิมิตสิ่งที่เห็นข้างนอกอ่ะสิ่งที่เห็นภาพ เห็นได้ยินเสียงเนี่ยมาเป็นของเราเนี่ยมาเป็นเราเข้าไปเป็นเนี่ย นั่นแหละเรียกว่ามิจฉาสมาธิ แต่ สำหรับหลวงตานะไม่ได้เรียกมิจฉา เรียกว่าเป็นการหลงนิมิตถ้าปฐมฌานหรือเข้าไปใหม่ๆมันจะมีพวกนี้เกิดขึ้น บางคนเนี่ย เชื่อไหม นั่งอยู่ในกุฏิเนี่ยเหมือนแผ่นดินไหวเลยนะ ถ้ามีกำลังพอสมควรดูอานาปานสติ หลวงตาเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยพระที่นั่งอยู่เนี่ยก็ต้องมีสภาวะนี้ไม่มากก็น้อย นอนก็ตามถ้าดูลมเบาๆเนี่ยเหมือนแผ่นดินไหวเหมือนกุฏิไหวสั่นไหว นะ หลวงตาแน่นอน ต้องมีแหละนั่งอยู่เนี่ยอยู่ในบ่อน้ำพระอินทร์ เพราะการดูลมดูอะไรเข้าไปสมาธิเริ่มมีกำลังเนี่ย มันจะทำสภาวะอาการขึ้นมาให้เห็น แต่ ถ้าเราไม่เรียนรู้ละเอียดเข้าไปอะไรล่ะเป็นคนสั่น อะไรล่ะเป็นคนสะเทือนใครล่ะเป็นคนสะเทือนแผ่นดินไหวสะเทือนจริงไหม กุฏิสะเทือนจริงไหมไม่ใช่เลย <coughs> นี่แหละที่ครูบาอาจารย์ว่าโลกธาตุสะเทือน โลกก็คือจิตธาตุก็คือธาตุสี่เราเนี่ยสะเทือน สะเทือนเลือนลั่นสั่นไหวหลวงตาเนี่ยเมื่อ10 ปีกว่า10 กว่าปีเนี่ยอยู่ในกุฏิยังก็จะปิวอ่ะ ฮะ อันนี้ที่พูดเนี่ย โอ้ตอนแรกกลัวนะเฮ้ย ใครว่าส่งกำลังมาโน่นไปโน่นนะเมื่อก่อนนะ เพราะอยู่ดีๆนี่ มันสั่น เดินไปตามเขาเนี่ยเชื่อไหม เดินไปกลางวันนะ เหมือนภูเขาจะแยกอะสั่นภูเขาในสั่น เหยียบย่างไปที่ไหนเนี่ยเหมือนภูเขาในสะเทือน ที่จริงภูเขาไม่ได้สะเทือนหรอก ภายในเราสะเทือน ตอนแรกเราก็ งงนะ แต่พอดูรายละเอียดเข้าไปแล้ว เรียนรู้เข้าไปแล้วโอ้ นะจิตใจนี่แหละ สภาวะ ถ้ามีกำลังมากๆนะเจริญฌานทรงฌาน กำลังของสติกำลังของศีลกำลังของสมาธิ นะ มันเป็นผสมผสานเป็นอันเดียวรวมกันไปแล้วเนี่ย นะ ยังทำให้ สะเทือนเลือนลั่นได้ไม่ใช่อย่างอื่นสะเทือนนะ ธาตุเราในกายเรานี่แหละและก็จิตเรานี่แหละสะเทือนเลือนลั่นมันโอ้อัศจรรย์แล้วทีเนี้ย ดูเข้าไปน้อมดูเข้าไปเห็นละเอียดหมดแหละเนาะ นี่ หลวงตาเป็นมาตั้งแต่10 กว่าปีมาแล้วนะเรื่องพวกนี้ เรียนรู้มาหมดมันเป็นเองนะทำเรียนรู้มาไม่มีใครสอนหรอก ฮะ หลวงตานี่ไม่มีใครสอน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรเมื่อก่อน แต่เรียนรู้จากตัวเองเนี่ย เพราะไม่รู้จะไปถามใครถามครูบาอาจารย์ก็ไม่มีใครรู้เพราะเขาไม่เป็น เหมือนเรื่องความคิดนี่เหมือนกัน เรื่องความคิดเนี่ยก็ไม่ได้ไปถามใครนะเพราะว่าไม่มีใครบอก เขาด่าเราด้วยซ้ำว่าสิ้นคิดเป็นคนสิ้นคิดเป็นพระสิ้นคิด ครูบาอาจารย์ หาว่าเราปัญญาอ่อนก็เราเนี่ย มันไม่คิดอ่ะ ใครอย่ามาโกหกใครอย่าไม่รู้จักตัวเองขนาดนั้นว่าเราไม่คิด จริงไหม แล้วจะไปพูดให้ครูบาอาจารย์ฟังท่านก็ ตีนยันเราเห็นไหม ซ้ำยังสอนเราได้ซ้ำไป เราก็ได้แต่นั่งฟังท่าน นั่งฟังไม่ได้พูดอะไร บางทีครูบาอาจารย์มาก็มาสอนเรา ไม่รู้มาหาเราทำไมไม่รู้ มาหาเราก็มานั่งสอนเรา จริง ดั้นด้นมาสอนกูนี่นะกูแต่กูไม่พูดหรอก นะ เนี่ย จริงๆนะ พอสอนไปไม่สักพักไม่ถึงอาทิตย์ก็สึกมีเมียซะแล้วพระองค์สอนกูก่อนหลวงตาไม่พูดนะนี่มาอยู่แม้แต่ปัจจุบันนี้ก็มานะครูบาอาจารย์บอกอยากเจออย่างนั้นอยากมากราบคารวะ อยากมาขอคำชี้แนะพอมาถึงแล้วก็มานั่งสอนกูทั้งวันก็ลากลับอยากพูด อยากสอนตั้งแต่10 กว่าปีมาเนี่ย ไปหาครูบาอาจารย์ก็เลยไม่พูดไง เพราะท่านไม่เคยสอนเราไงท่านมีแต่สอนให้เราคิดพิจารณา จริงไหม มันไม่สวนกับสิ่งที่เราเป็นเราไม่คิดอ่ะมันจะไปพิจารณาเราไปคิดอะไรมันมีแต่มองมีแต่รู้เห็นอยู่ มันไม่ได้คิดก็ตัวเราเป็นอย่างนั้นเราดูลมไปดูลมไปมันก็ดับลงหายไปเองความคิดเราไม่ได้ไปห้ามไปทำอะไรทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะ ทุกวันนี้ยิ่งสบายเลย เราไม่เถียงเราว่าคนเรามันต้องคิดคนทั่วไปมันต้องคิดแต่เรามันไม่คิดไงเราไม่ใช่คนมั้งไม่คิดเนี่ย เท่าทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรมันนะ ไม่คิดโดยถาวรมั้งใครจะเป็นยังไงไม่รู้แหละนี่ก็มีเยอะนะพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในโซเชียลโอ้ยพระสิ้นคิดนี่พูดเหมือนตัวเองเป็นพระอรหันต์ตัวเองพ้นทุกข์เพราะว่า กูไม่เคยพูดเลย อะ เคยพูดเลยว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ เพียงแต่พูดว่าไม่คิดแค่นั้นแหละ ก็มันไม่คิดจริงๆอ่ะ มันหยุดมันหยุดปรุงหยุดแต่งแล้วมันจะทำไง ฮะใครจะพูดยังไงก็ช่างนะกูจะพูดถึงวันตายว่าฉันพูดแล้วกูหยุดคิดไม่ได้กูจะพูดหาพระแสงอะไร บอกโอ้ยถ้าไม่คิดแล้วจะอะไรมาพูดโน่นไปโน่นเองนะก็เอาปากพูดไงเราอะ กูไม่ได้เอาความคิดพูดนะถ้ามาเอาความคิดมาพูดลองเอาดูสิ มันคิดอะไรพูดออกมาดูสิมันทะเลาะกันตายเลยนะ ปากกับใจไม่ตรงกันกับความคิดนะมึงเชื่อกูสิ ฮะ โกหกหลอกลวงปากพูดอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่งคือคิดอย่างหนึ่งอะ มีแต่มารยา นะ มโนมายา วจีก็มายาปรุงแต่งวจีกรรม นะ ร่างกายก็มีแต่มายาปรุงแต่งกายมีแต่มารยาทแต่จิตใจเนี่ยโอ้โหโสมมมากๆคิดตำหนิติเตียนคิดทำลายคนอื่นก็ จิตใจมันเน่า แต่เราเนี่ยโอ้ยไม่สบาย ไม่มีทางหรอกเห็นหมดแหละเห็นตัวเองนะ เห็นอยู่ทุกขณะด้วย เนี่ยเห็นอยู่ภายในเนี่ยรู้อยู่ภายรู้จริงๆรู้ภายใน ไม่ได้รู้คนอื่นหรอกรู้ตัวเองในตลอดเวลาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเห็นหมดแหละ เห็นตัวเองนะ เรานี่สบายมากๆนะ ไม่ได้พูดเพื่อจะให้คนมาหาเยอะๆอยากมีชื่อเสียงมาทำไมทุกวันนี้กูยังหลบเลย อยู่กับต๊อบคนเดียวเนี่ยโอ้ยสนุกสบวกสบาย มาหาเนี่ยเพื่อเมตตาเพื่อสมณธรรมตอบแทน ญาติโยมที่เขาสนับสนุนเอาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยง ก็นำผลที่เราเป็นนี่มาเล่าให้เขาฟัง ที่พูดอยู่ทุกวันนี้แล้วก็พาทำ นี่มันเป็นอย่างนี้ ส่วนคนอื่น นะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ก็เป็นห่วงอยู่นะ เป็นห่วงพวกเราอยู่เป็นห่วงกลัวไม่รอดเนี่ยสิ่งที่ห่วงตรงเนี้ย การภาวนาก็คือเหมือนแม่ไก่กกไข่นะ กกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะไก่มันก็ออกมาเองแหละไม่ใช่ไปเจาะ นะ ขอให้อย่าไปโดดรังบ่อยๆแล้วไข่เน่าสติแนบกับลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วลึกได้เมื่อไหร่ไม่ว่าสถานการณ์อะไรให้กลับมาสู่ลมหายใจ เข้าออกนี่แค่นี้พอ อะ เพียงพอ 1,000,000% เลย ลมหายใจเนี่ยขอให้มีสติแน่มาอยู่ตรงไหนก็ได้ขี้ก็ดูได้ลมหายใจเนี่ยเพราะเราหายใจอยู่นั่งขี้เราก็หายใจอยู่นอนเราก็หายใจอยู่ก็มีเอาสติแนบอยู่ แค่นี้พอเลยเพียงพอสติกับลมเนี่ย นะ ระลึกถึงเมื่อไหร่ดูเข้าไปดูเข้าไป จนเป็นนิสัยจนเป็นเองนะ แล้วเราจะเห็นว่าลมหายใจนี่อัศจรรย์มากๆเพียงพอลมหายใจเข้าออกนี่เพียงพอ 1,000,000% เลย เอาให้เต็มที่นะ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่เลย ดูลมให้เต็มที่อัดเข้าไป ไม่ต้องไปรู้อะไรหรอกรู้แค่ลมมีสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่นั้นพอ ลมสั้นก็รู้ละเอียดก็รู้ไม่มีก็รู้รู้อยู่เฉยๆนะ นี่นะ นี่คือ เรื่องการทำความเพียรมีสติแนบอยู่นั่นแหละคือความเพียรนั่นแหละคือเป็นอยู่โดยชอบสักวันหนึ่ง จะงอยลูกไข่ลูกเจี๊ยบมันก็จะเจาะออกมาเองนั่นแหละพ้นออกมาเอง บัวสักวันหนึ่งนะ ถ้าปลาไม่กินเต่าไม่กินแล้วก็พ้นน้ำขึ้นมา บานสะพรั่งอะดอกบัวเกิดจากตมทั้งนั้นแหละ อย่าเหยียบย่ำตัวเองอย่าเหยียบย่ำตัวเอง อย่าน้อยใจ กิเลสมันจะทำให้น้อยใจนะกูไปไม่ได้หรอก <laughs> นี่เนี่ยกิเลสด้วยอย่างเงี้ยคนสมควรได้รับเกียรติตรงนั้นคนสมควรได้รับสมณธรรมตัวนั้นจิตใจต้องอาจหาญเด็ดเดี่ยวมากๆฮะ บอกหลวงตาหน่อยมาเอานะอยู่ครัวนะกระสอบเอาสัก 2-3 กระสอบก็ได้แถมให้ มันไปแล้วว่างั้น ไปอยู่ได้2 วันไปต่ออีกแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็เป็นธรรมดานะพวกนี้ก็ยังอีกหลายภพหลายชาติที่จะบำเพ็ญนิสัยจนกว่าจะตกนรกหมกไหมได้รับทุกข์ทรมานนั่นแหละค่อยจะสำนึก ครูบาอาจารย์ต้องบอกว่า พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ให้นรกสอนมัน เป็นอย่างนั้น เพราะการทำความเพียรเนี่ยเขาไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งดูลมดูใจตัวเองดูความคิดตัวเองดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรม เรามาสู้กับใจตัวเราความคิดของเราให้เห็นให้รู้แจ้งตรงนี้ มันก็มีเยอะแยะหรอกหลวงตาว่าเนาะ หลวงตาหน่อยเก็บไปเลี้ยงเธอไปแล้วเหลืออยู่คนเดียววะ ไป 3-4 คน นั่นแหละที่โทรมาบอกไม่ชีวัดเนี้ยหนีออกไปว่างั้น ดูสิมันหนีออกไปเป็นกูหรอกกูไม่เก็บไว้หรอกมันจะหนีไปไหน ฮะ กิเลสตัณหาครอบเต็มหัวใจมันอยู่ ฮะ หนีก็หนีจากตัณหาหนีจากกิเลสสิคนอื่นไม่ดีเรายังหนีได้นะเนี่ย มันก็จะหอบจากความไม่ดีละไปเนาะ จริงไหมต้องให้ดีนะ ต้องให้ดี ไม่ดีก็ฝึกให้มันดี นะ ไม่ว่ากันหรอกไม่มีใครสมบูรณ์หลวงตาก็ไม่ใช่คนดีนะเมื่อ ฮะ เรายังไม่ได้ฆ่าคนตายเหมือนองคุลิมานหรอกเว้ย เนาะ องคุลิมานฆ่าคนตายเป็นพันยังบรรลุได้เลยเรานี่ยังไม่เคยฆ่าคนตายเลย ฆ่าก็ไม่ถึงองคุลิมานหรอกท่านก็ยังบรรลุเป็นพระอรหันต์อยู่เป็นตัวอย่างเห็นอยู่ในจิตในใจเราก็เนาะ เพราะฉะนั้น ตัดสินใจอัดลมหายใจเข้าออกให้หนาแน่นให้เป็นเอง เนาะ ไม่ต้องไปสนใจจะเป็นอะไรหรอกก็มีสติแนบอยู่อย่างเงี้ย ศีลสมาธิปัญญาสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดรวมอยู่ที่อานาปานสตินี่แหละ เนาะไม่ต้องไปรู้ชื่อมันก็ได้ แค่มีลมหายใจรู้แค่ลมหายใจเข้าออก นะพอเพียงพอมากๆเอาแค่นี้แหละขอให้กำลังใจวันนี้หลวงตาก็จะออกบิณฑบาตด้วย พบวันเสาร์เนาะ นานๆได้มานั่ง เนาะ จะพยายาม ที่จริงก็ตื่น นั่นอยู่วันนี้ก็เลย ลงไปแวะดูท่านหน่อยเดี๋ยวไม่ทำงานเดี๋ยวครูบาปูครูบาทุยก็จะโมโหเอาหลวงตา ฮะ อย่าตำหนิกันนะ เดี๋ยวจะว่าเอ้ยหลวงตานี่ขี้เกียจไม่มา โอเคนะจะพยายามมาสาธุ